ระวังตกระวังตก เอาของก่อน ได้แล้ว นี่เจอเป็นไงเป็นไงเจอลูกบอลครับเป็นไงเป็นไงอย่าเบียดอย่านี่แซงแล้วแซงครับทุกคนตอนนี้ผมกดได้เทอร์โบครับอู้ใครวางระเบิดเนี่ย สวัสดีครับคลิปนี้ผมจะมาเล่นเกมรถแข่งนะครับ ก็สามารถยิงพลังได้ด้วยนะครับเกมนี้ เล่นไปก็เพลินดีครับทุกคน เล่นแล้วก็หายเครียดครับ ผมชอบเล่นเกมที่เวลาเล่นแล้วมันไม่เครียดนะครับเล่นแล้วสนุกเพลินครับ เราก็สามารถอัพความเร็วของรถได้นะครับนี่เลือกรถก็ได้ครับทุกคน รถพวกนี้ก็ต้องซื้อเอานะครับผมเป็นสายเล่นเฉยๆครับทุกคนไม่ใช่สายเติมเล่นครับ เราก็สามารถเลือกคนขับได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือคนที่ผมใช้เล่นประจำนะครับโอ้โหครับทุกคนอันนี้ยังเท่ครับ <laughs> อันนี้ก็ค่อนข้างจะย้อนยุคเลยครับเอาอันนี้เลยครับทุกคน ผมเองก็ได้ลองเล่นไปสักพักนะครับเริ่มเกมกันเลยครับโอ้ครับทุกคนดูหน้าตาของเกมครับอันนี้ก็คือสนามที่เราจะใช้แข่งในครั้งนี้นะครับคล้ายๆกับว่าลงนรกเลยครับทุกคน <laughs> ก็จะมาแข่งขันกัน6คันนะครับนี่ไปเลยต่อให้ก่อนครับทุกคนเฮ้ยมันโค้งช้าครับตอนนี้ผมก็อยู่อันดับสไตล์เอาพลังก่อนครับทุกคนโอ้ <laughs> เพื่อนๆก็ไปนี่ยิงพลังเจอผมยิงพลังเขาให้ครับเป็นไงครับทุกคนไปแล้วไปแล้วเอ้ยไม่มีใครรอเลยแต่ละคนเร็วมากครับนี่ใส่เทอร์โบไปเลยครับทุกคนโอ้ตอนนี้ก็แซงเพื่อนมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาเอาพลังอีกครับทุกคนโอ้โหข้างสนามก็มีแต่กระดูกศพนะครับและแต่นะครับพลังที่เราเอามันมีหลากหลายชนิดครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นบทการวางกับดักไว้ให้รถคันหลังโดนนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่หนึ่งแล้วนะครับเอ้า <laughs> ครับทุกคนผมเจอยิงพลังใส่ครับตอนนี้หล่นลงมาอยู่ที่สองครับได้สปีดแล้วครับทุกคนโอ้ตอนนี้ไปอย่างเร็วครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่อันดับที่2แล้วครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ใคร มาวางระเบิดไว้เยอะแยะนี่ นี่เดี๋ยวจะยิงจรวดใส่นะครับ ไป ไม่โดนครับ โอ้โหเกือบโดนของใครก็ไม่รู้ครับทุกคน โคตรมันนะครับ โอ้ยกล้อมาอย่างไกลครับ เราจะมาเอาของกันนะครับว่าจะได้อะไร นี่ได้เทอร์โบครับทุกคนโอ้ไปอย่างเร็วครับทุกคนแซงไปแล้วครับ เทอร์โบของเราก็แป๊บเดียวหมดนะครับไม่นานครับ นี่ได้แล้วครับได้เทอร์โบไปแล้วครับทุกคน ตอนนี้ผมก็รั้งอันดับ3นี่ช่วงเลยเฮ้ยขวางทางเฮ้ยอย่าขวางทาง อย่าเขานำเขาไปแล้วครับนำเราไปแล้ว ยิงจรวดใส่เลยครับทุกคน <laughs> ผมไม่ได้เป็นคนทำเนื้อกันเมื่อกี้ โอ้ครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ที่หนึ่งแล้วนะครับ เป็นการได้ที่หนึ่งที่สมบุกสมบันมากครับทุกคน เดี๋ยวไปลุยด่านต่อไปกันนะครับว่าจะเป็นยังไง เมื่อกี้ด่านที่หนึ่งอันนี้ก็จะเป็นด่านที่สองครับ ก็เล่นขำๆนะครับแก้เครียดครับทุกคน นี่ครับหน้าตาของสนามของเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นสนาม ชายหาดนะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนต่อให้เขาก่อนเดี๋ยวเราจะมายกล้อออกตัวครับทุกคน <laughs> ตามไปดีกว่าครับทุกคนเดี๋ยวไม่ทัน <laughs> มาผิดทางลืมมอง เพื่อนๆถึงไหนแล้วเนี่ย เทอร์โบไปเลยโอ้มีปูยักษ์มาขวางทางครับด้วย นี่ครับส่งนิวเคลียร์ของเราไปตามล่าคนที่อยู่ข้างหน้าครับ ติดเทอร์โบไปเลย โอ้เพื่อนๆแซงเราไปไกลมากครับทุกคน โค้งโค้งนี่เพื่อนๆก็อยู่ตรงนี้นะครับผมยิงพลังใส่ครับ เป็นไงล่ะ โอ้โหตัวนี้ผมก็เร็วนะครับนี่เฮ้ย <laughs> เร็วเกินครับทุกคนตกถนนครับเลี้ยวไม่ทันครับ ตอนนี้ผมก็อยู่อันดับที่5อยู่นะครับนี่ เกือบดูเขายิงระเบิดใส่แล้วครับทุกคน โอ้ได้เทอร์โบแล้วครับทางลัดเลยครับทุกคน โอ้มันแรงเกินครับจนหลุดออกจากถนนครับ นี่เราก็ได้ระเบิดตอนนี้ก็อยู่อันดับที่3อุ้ยเกือบโดนเขาแล้วครับทุกคนโอ้เอ้าทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ เอ้า ทำไมรถผมเป็นอย่างนี้ครับทุกคน <laughs> สงสัยจะโดนของเขาครับ ไปแล้วครับ ตอนนี้ก็ แซงขึ้นไปอันดับหนึ่งจนได้ครับทุกคนนี่ครับผมก็ใช้เกราะกำบังครับ ด่านนี้มีปูยักษ์ค่อนข้างเยอะครับทุกคนมีนกด้วย เดี๋ยวจะวางระเบิดไว้นะครับโอ้ชนปู เย้ได้ที่หนึ่งนี่แล้วครับ <laughs> มันก็จะเป็นเกมที่ให้เราเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับด่านก็จะเริ่มยากขึ้นไปเรื่อยๆครับ ผมเองก็เพิ่งเล่นสักพักหนึ่งนะครับนี่ โอ้ด่านนี้ค่อนข้างจะสวยงามครับทุกคน ก็ค่อนข้างจะค่ำๆครับด่านนี้ ทำไมต้องให้ผมอยู่ที่ลอยทุกทีเลย ให้อยู่ที่หนึ่งก็บ้างไม่ได้บ่ ไปแล้วครับโอ้ย เร็วเร็วเร็วอุ้ยเอาของทันครับทุกคน ยิงระเบิดไปเลยครับนั่นครับโดนแล้วครับ เอา อะไร แป๊บเดียวเอง <laughs> ด่านนี้ไม่ได้ดาวครับทุกคนเดี๋ยวจะมาแก้ตัวใหม่ครับ เพิ่งเล่นแป๊บเดียวเองครับ ทำไม ถึงเส้นชัยเร็วแท้ เอามาครับแก้ตัวครับ ไปยกล้อออกครัวเลยครับทุกคน เสียเปรียบเขาครับพวกเขาอยู่แต่ข้างหน้าครับให้ผมอยู่ข้างหลัง นี่เป็นไงเป็นไง จะผ่านด่านไหมครับด่านนี้อู้ตกอีกแล้วครับทุกคนลืมมองทางครับ แต่ไม่เป็นไรครับก็ยังนำเขาอยู่ครับ เขาตามมาติดๆครับนี่ วางระเบิดเลย ตามมาตามมาตามมา โอ้พระจันทร์ค่อนข้างจะสวยและใหญ่นะครับ อย่าชนเป็ดนะเดี๋ยวบาป <laughs> ยังครับทุกคนยังไม่ถึงเส้นชัยครับ โอ้ใครเขาก็จุดพลุต้อนรับผมแล้วนะครับเนี่ย ชนไกลแล้วโอ้ใครมาขายของอะไรข้างถนนแท้ ชนไปเลยครับเมื่อกี้ ยังไม่ถึงเส้นชัยไปนี่ เอาของใหม่ครับทุกคนจะได้เป็นอะไรโอ้ได้เป็นเกราะกำบังครับดีแล้วครับ จะได้ไม่โดนของใครครับ ก็ยังอยู่ ได้ดาวแค่ 2 ครับ <laughs> เดี๋ยวไปลุยด่านที่ 4 กันเลยครับ เล่นเพลินมากนะครับนี่ แก้เครียดได้ดีเลยครับ เนี่ยเขาชอบให้ผมอยู่แต่ที่สุดท้ายครับ ไม่เป็นไรครับทุกคน ไปเลย เอ้ย รอด้วย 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 เอ้ย เอ้ย ระวังตก ระวังตก เอาของก่อน ได้แล้ว นี่ เจอเป็นไง เป็นไง เจอลูกบอลครับ เป็นไง เป็นไง อย่า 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 อย่าเบียด อย่า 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 นี่ นี่ แซงแล้ว แซง แซงครับทุกคน ตอนนี้ผมกดได้เทอร์โบครับ อู้ ใครวางระเบิดเนี่ย ต้องเริ่มใหม่นะครับ เจออาวุธของเขาครับเมื่อกี้ ได้เกราะคุ้มกันครับทุกคน แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เอ้ย ไปแล้ว ตามที่หนึ่งอยู่ติดๆครับ นี่ได้ของแล้ว โอ้ย เกือบตกถนนครับ เห็ดก็เยอะนะครับ เนี่ยน่าจะเก็บไปให้แม่ทำกับข้าวครับ อู้ ตกถนนครับทุกคน โดนของเขาด้วยครับ ตอนนี้ก็รั้งอยู่อันดับที่ 6 เลยนะครับนี่ เอาไหมครับทุกคน ตามไปเรื่อยๆครับ โอ้ ใครมาเปิด มีรถตำรวจด้วยเหรอด่านนี้ ไป ไป เอ้ย อยู่ไหนกันหมด เอ้ย นี่ เจอแล้ว เจอแล้ว เบียด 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 อย่า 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 ไม่เป็นไรอีก อย่า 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 เดี๋ยวก่อนครับทุกคน เดี๋ยวได้ของก่อนครับ เดี๋ยวจะมาทำลายรถคันหน้ากันครับ อุ้ย ไม่ได้อะไรครับทุกคน เจอคันสีน้ำเงินข้างหน้าปาดหน้าเขา อุ้ย เจอเขายิงของใส่ครับ ตกมาอยู่ที่ 6 เลยครับนี่ ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ครับทุกคน ขอให้ได้เทอร์โบ นี่ได้เทอร์โบแล้วครับทุกคน ตอนนี้ก็ตามมาติดๆแล้วนะครับนี่ ไปแล้ว แซง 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 อย่าตกถนนอีกนะ แซง แซง โอ้ แซงไม่ติดเลยครับ เขาเบียดเขาบังอยู่เต็มหน้าเลยครับ ตอนนี้ก็รั้งที่ 2 อยู่นะครับ อุ้ย จะทันไหมครับนี่ อุ้ย ได้ที่ 2 ครับทุกคน น่าเสียดายครับ อีกนิดเดียวครับ จะได้ที่ 1 ตามกันมาติดๆนะครับ ได้แค่ 2 ดาวครับด่านนี้ <laughs> ก็มาลุยด่านต่อไปกันเลยครับ แต่ละด่านก็จะเพิ่มความยากเข้าไปอีกนะครับ ด่านนี้ก็จะมีฝนตกมีน้ำตก โอ้ด่านนี้ จะเล่นง่ายไหมครับนี่ อยู่หลังเขาตลอดเลยครับนี่ ไปไม่เป็นไรต่อให้เขาก่อนไปเลยไปเลยไป โอ้รถนี้คันใหญ่มากครับทุกคน ได้ของแล้วอู้เป็นเทอร์โบตามไป ตามไปติดๆมองทางจะไม่ค่อยเห็นนะครับ มันมีฝนตกด้วย ตามไปติดๆโอ้ตัวนี้อู้เกือบหลุดถนนครับทุกคนโอ้ชนป้ายเขาเลยครับนี่ ถนนมันเปียกครับค่อนข้างลื่นครับ ได้เทอร์โบแล้วครับทุกคนไปตามไหนไหนอยู่นั่นกันหมดอยู่นั่นกันหมดอู้เลี้ยวไม่ทันครับมันแรงเกินครับ ตามตาม เดี๋ยวจะมาเอาของมันอุ้ยไม่ได้อะไรเลยครับ ตกน้ำตกน้ำระวังตกน้ำ ตอนนี้ก็รั้งอันดับที่5อยู่นะครับ เอาของกัน ยิงเอ้า นี่มันยิงผมครับคันนี้แหละครับเมื่อกี้เอาคืนครับ แข่งกัน2รอบนะครับ โอ้ เทอร์โบไปเลยเป็นไงเจอเทอร์โบไปเป็นไง ยังครับทุกคนยังตามไม่ทันครับ โอ้เพื่อนหายไปไหนหมดเนี่ยทำไมขับเร็วจัง ถ้าผมไม่โดนระเบิดนะครับเมื่อกี้ก็น่าจะตามกันติดๆครับ นี่ได้จรวดครับทุกคน ส่งจรวดไปก่อนเลยครับ มาดูกันนะครับว่าอู้ไม่โดนใครครับ ไม่โดนใครอีกแล้วครับทุกคนระวังตกน้ำระวังตกน้ำ โอ้นี่ครับเพื่อนๆอยู่นี่กันหมดครับ อุ้ยใครเอาไก่มาปล่อยอะไรกลางถนนนี่ speed ไปเลยเร็ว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 จะทันเขาไหมครับ อุ้ยได้ที่5ครับด่านนี้ <laughs> ไม่ได้ดาวเลยครับ น่าเสียดายครับ ถ้าไม่เจอระเบิดเมื่อกี้ก็น่าจะมีลุ้นกว่านี้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้เล่นเพลินๆครับ ขอลากันไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ